สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาอีกแล้วนะคะ มาดามอ้อนแอนมาอีกแล้ว วันนี้จะมาป่วงเรื่องอะไรนะคะ คือว่าก็ไม่อยากจะดับฝันอะไรของใครนะคะ แต่ดับฝันของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า เออเพื่อนๆ อายุก็สี่สิบกว่าแล้วอะมันก็แบบมึนตึ๊บมึนตึ๊บไปทุกวันนะ เรียนเรียนไปมันก็แบบเบื่อเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เผื่อบางคนเขาชอบที่จะเรียนก็เรียนค่ะ เรียนฟรีไปเลยนะคะ ที่เอ่อสวีเดนเขาเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับคนที่ตั้งใจจริงและจะทำมันให้ได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอ้อนท้อแท้เพราะอ้อน นั่นนู่นนี่ แต่ว่าเอาจริงๆ คือมันถึงจุดอิ่มตัวของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ มันรู้สึกว่าหัวมันเต็มไปหมด มันไม่อยากเรียนแล้ว มันพอแล้ว อ่ะ พูดแค่เนี้ย แล้วเหตุผลของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อ้อนจะไม่ว่าเลยคนที่บอกว่าโอ๊ยทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหนื่อยจังเลยนี่เพิ่งรู้ คือขนาดไม่ได้ทำงานเต็มตัวนะ ทำงานเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มีลูกเล็กใช่ไหม มาอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย อุปสรรคของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าอธิบายยากพูดงี้ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำได้ก็ยกนิ้วให้ไปเลยนะ มันมีคนที่เขาทำได้ที่เขาตั้งใจจริง เขาเรียนเป็น เจ็ดแปด ปีเขาก็เรียนเขาชอบและอยากทำจริงๆ เขาทุ่มเทนะ ก็ยินดียกนิ้วให้เขาไปด้วย แต่เรายอมแพ้แล้ว ตอนนี้เรายอมแพ้นะคะ เพราะว่าเข้าไปปรึกษากับคุณครูอ่า ที่เขาเรียกว่าชำนาญเรื่องนี้โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องการเรียนโดยสายอาชีพนะคะ ก็คือ Yrkes อะไรพวกเนี้ย ที่ความจากตอนที่แล้วนะคะ ว่าดีใจมากจะเรียนสายการเรียนใหม่นั่นนู่นนี่นะคะ ก็ใช่แล้ว <laughs> อ้อนจะเรียนจริงๆนะ เพราะว่าอ้อนได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยกเลิกความฝันนะ เพราะว่าอ้อนไปปรึกษาตั้งหลายรอบแล้วนะ ว่าอยากเป็น architect อยากเป็นสถาปนิกนะ แต่ว่ามันเรียน เขาบอกเขาเขียนกระดาษมาให้อ้อนว่าต้องไปเรียนภาษาเพิ่มมาอีก นั่นนู่นนี่ และต้องไปเรียนนั่นนู่นนี่มาอีก และนั่นนู่นนี่ <laughs> ปึ๊บ แล้วด้วยวัยสี่สิบกว่าแล้วเนี่ยเพื่อนๆ มันก็เออไม่ไหวแล้วไง แต่ถ้าจะไหวก็ ก็อาจจะไหวนะ แต่มันคงจะยากมากอะไรเงี้ย แล้วแฟนอ้อนก็ผัวอ้อนอะคุยกันเรียบร้อย ผัวก็มันจะแบบว่า มันช้าไปไหมสำหรับเธอ <laughs> เธอบ่นเหลือเกินว่าเธอปวดหัว เออใช่ กูปวดหัวมาก <laughs> นะคะ หรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราเรียนสองภาษาในเวลาเดียวกัน <laughs> ซึ่งมันทำให้กูจะบ้าตายเพื่อนๆนะ ก็เลยยอมแพ้ตอนนี้ก็ไปคุยกับครูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ลงเรียนคอร์สใหม่ไป แต่ว่านะครูก็บอกว่า ครูเอ่อตอนนี้มันมีคนสมัครเรียนมาแค่สามคนอยู่ แต่ไม่รู้รวมอ้อนหรือยังนะ <laughs> แต่เขาว่าเขาต้องการประมาณแปดคนเงี้ยแต่มันไม่ถึงมันมีนิดเดียวเขาก็ไม่อยากเสียเวลาสอนอะไรนั่นนู่นนี่นะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะสอนก็ได้เขาว่าอย่างนี้ถ้าถ้าเขาจะเปิดคอร์สสอนอะไรยังไงเมื่อไหร่เขาจะบอก เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงอาทิตย์สุดท้ายของการ ปิดรับสมัครอะเออมันเขาก็เลยบอกอ้อนมาคร่าวๆอย่างเงี้ยว่าไม่ไม่แน่เขาอาจจะไม่เปิดในเทอมนี้เขาอาจจะไปเปิดนู่นต้นปีหน้าหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่ว่าตอนเนี้ยอ้อนก็เออเหมือนกับอิ่มตัวแล้วพอแล้ว <laughs> อะไรเงี้ย คือก็นะก็คุยกับครูไปหลายเรื่องหลายราวนะ แล้วก็ถามเขาไปอีกรอบนั่นแหละเพราะตอนแรกที่บอกว่าจะเป็น architect อะมัน มันค่อนข้างจะไกลและยากสำหรับการที่เราจะไปเรียน ในชั้น University อะนะ ก็เลยไปถามว่าหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ yrkes เป็นแบบสายอาชีพที่มันใกล้เคียงไหมนั่นนู่นนี่ก็ปรากฏค้นค้นคว้าดูแล้วมันไม่มีเพื่อนๆหรือว่ามันมีมันก็ไม่ใช่แบบที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ่อหันเหความคิดใหม่ว่าเออฉันก็มีครอบครัวที่นี่ฉันไม่อยากย้ายไปไหนฉัน trivs bra ที่นี่นะอะไรเงี้ย Family ก็มีที่นี่บ้านก็มีอะไรก็มีก็ ไม่อยากย้ายไปไหนละแล้วก็ไม่อยากไปเรียนที่เมืองอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็เลยคุยกับครูครูก็บอกว่าเล่าเล่าเท้าความนะว่ามี เอ่อที่เนี่ยถ้าเป็นว่าสายอาชีพมันก็จะมีอ่า วิชานั้นวิชานี้นะจะเล่าให้ฟังก็จะมี barnfritids ใช่ไหมเลี้ยงดูเด็กเล็กนะที่เป็นเอ่องานที่มันจะต้องไม่ตกงานแน่นอนนะเลี้ยงดูเด็กเล็กนะแล้วก็ เอ่อ vård omsorg คือพวกเอ่อพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลอะไรพวกนั้นนี่ก็ไม่ตกงานแน่นอนเรียนไปเถอะอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็มี restaurant นะคะแต่ว่ากลุ่มนี้เด็กๆจะต้องการมากเราก็ไม่อยากไปแย่งตลาดเขาอะเนาะเราก็พอแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเหลือแต่เนี่ย Industrial ที่เป็นสาขาใหม่แต่ว่ามันเพิ่งเปิดใหม่ไงมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยมีคนแห่แหนไปสมัครเรียนกันมันก็เลยผู้สมัครน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยอ้อนก็เลยให้ Year Tips เข้าไปนะว่าเธอก็โปรโมทเพิ่มสิเผื่อจะมีคนมาอยากเรียนเพราะว่าเขาก็คุยกับอ้อนนะนะว่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะว่า Industrial เธอจะต้องมอมแมมเปื้อนฝุ่นทำงานหนักไม่ใช่มันเป็นการโปรแกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ให้สั่งให้มาควีนทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนที่เธอคิดนะอะไรเงี้ยฉันคิดว่าเธอทำได้นะนี่นี่เพราะฉันก็ถามอยู่ไงว่าเออเธอคิดว่าฉันจะทำได้ไหมมันจะยากเกินไปสำหรับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ <laughs> อะไรเงี้ย เออแล้วก็ฝากไว้อีกหน่อยว่าสายสาย industry เนี่ยนะคะมันจะต้องเป็นคนที่จบไม่แน่ใจเขาเขียนว่า grund สองหรือว่า grund สี่เนี่ยแหละ บาง kommun อาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะ เพราะว่าเขาภาษาเขาไม่ได้เน้นไง เออ ก็เรียนจบ grund เนี่ยนะ น่าจะสองก็ได้แล้ว เพราะเพื่อนอ้อนน่ะมันจบไปแล้ว แล้วมันเพิ่งกลับมาเรียน grund grund สามตอนนี้ เออ แปลว่าน่าจะ grund สองก็ได้แล้วอะไรเงี้ย จบ เอส เอฟ อี แล้วมีพื้นฐานภาษาอะไรเงี้ยน่าจะพอได้แล้ว ก็เข้าไปสมัครเรียนได้เลยนะ จบ grund ใน Svenska ใช่ไหม แล้วก็อาจจะมีตัวอื่น คือเราเทียบเกรดของเราได้ เช่นพวก Mathematics หรืออะไรพวกเนี้ยต่างๆ เราเอาเกรด Gymnasium ไปเทียบแล้วมันได้ เขาก็ให้ได้เลย เพราะว่าอ้อนถามแล้วว่าอย่างตัวอ้อนเนี่ยจบนั่นนู่นนี่มาเนี่ยต้องเรียนอะไรเพิ่มไหมเขาไม่ต้องเข้าต่อได้เลย เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่เปิดไง <laughs> เพราะว่าคนมันเรียนน้อยอะไรเงี้ยเพื่อนเออนะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ยังไม่ได้เยียอุปอะไรมากมาย ก็แค่ change นะ change plan นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อน ก็เออสนุกสนานกันไปนะคะ นี่ที่นี่นะคะมูร่านะคะ แต่ละเมืองก็จะมีการสนับสนุนการเรียนที่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนเข้าไปปรึกษาคุณครูนะคะ Studievägledare นะคะ แล้วก็ครูเขาจะแนะนำเราอยากทำอะไรยังไงไงก็ไปถามครูได้นะ ก็แต่ว่าก็บอกว่าถ้าเด็กน้อยอ่ะยี่สิบกว่าสามสิบกว่า เธอมีโอกาสแชมป้าที่จะทำอะไรหลายอย่างทำนะคะ รีบทำตอนก่อนที่จะรู้สึกว่าแก่เกินไป แล้วก็บางทีมีลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> เหนื่อย อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้นะ ก็ฝากอ่าครูไว้ว่าแต่ถ้าเธอรู้ว่าเอ่อมีสายไหนที่มันจะพอไปได้ โดยที่มันไม่ยากเกินไปเธอบอกฉันด้วยละกัน เขาก็บอกว่าเออเธอก็ไปนั่งค้นดูในอ่า เอริคิสคงแท็กซี่อะไรพวกนั้นนะ เขาก็ส่งลิงก์มาให้ละ ประมาณว่าไปดูว่ามีสายไหนที่เธอจะสนใจสายอื่นอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยของงี้ฉันก็อาจจะไม่ได้บอกเธอได้ทั้งหมด เธอต้องไปศึกษาเอาเองอะไรเงี้ย ก็นะกูจะไปนั่งเปิดดูแล้วกันแต่ว่าที่สุดแล้วก็คือตอนนี้ก็ยื่นใบสมัครไป แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเทอมนี้ได้ทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยเพื่อนๆ แต่ว่าเยียอุ๊บแล้วเรื่อง architect <laughs> bye bye ก็ทำไม่ไหวไงมันโอ้มันห้าปีขึ้นน่ะ มันคิดไปอีกมันก็ยาวมาก ตอนเรามีไฟใหม่ๆเราก็จะทำอ่ะ จะทำจะทำจะทำแต่มันทำไม่ได้ไง เออ ก็นะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะเพื่อนฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจมาป่วงกันด้วยกันนะเผื่อจะได้มีคู่ป่วงไงเพื่อนโอเค นะ แล้วก็เออเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอ่ะท้อแท้ก็ไม่ต้องท้อแท้นะ ฝากบอกไว้ว่ามีคนทำได้ เขาอายุสามสิบกว่านะ เขาเรียนที่สต็อกโฮล์มนะ เขาเรียน architect จบนะ เขาเรียนแปดปี เออ คุณตั้งใจอย่างเขาหรือเปล่า นะ โอเคนะ มีคนเคยทำได้เพื่อนๆ อย่าไปท้อนะ โอเค บ๊ายบาย Hej då.